วันนี้ผมพามาบ้านที่ออกแบบให้ค่าไฟใกล้เลขศูนย์และยังช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดถึง 25 ปีเราอยู่กันที่โครงการเสนาเวล่ารังสิตคลอง1บ้านทุกหลังของโครงการนี้เขาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์และเลือกใช้วัสดุที่รองรับการประหยัดพลังงานมาให้เรียบร้อยแล้ว
เรา และ
ไปดูฟังก์ชันบ้านกันดีกว่าครับ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 132 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับโซน living area กว้างๆที่ระยะโซฟากับทีวีผมบอกเลยว่าเหลือเยอะมากๆ ต่อมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารวางโต๊ะทานข้าวแบบ 6 ที่นั่งได้เลย ชั้น 1 ยังมีห้องอเนกประสงค์ที่ขนาดสามารถปรับเป็นฟังก์ชันห้องนอนผู้สูงอายุได้สบายๆ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ขอเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom กว้างๆก่อนเลย ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด King Size มีชั้นวางทีวีและทำ Walk-in Closet ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวภายในห้อง ส่วนอีก 2 ห้องนอนขนาดกำลังดีวางฟังก์ชันทุกอย่างได้ครบ เตียงตู้เสื้อผ้าและโต๊ะทำการบ้านสำหรับคุณลูก ส่วนกลางที่นี่ก็จัดเต็มสวนสาธารณะขนาดใหญ่และสนามเด็กเล่น เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยทำเลดีเดินทางสะดวกอย่างรังสิตคลอง1อยู่ แนะนำให้เข้ามาชมโครงการเสนาเวล่ารังสิตคลอง1กันนะครับ รับรองว่าถูกใจกับทำเลและฟังก์ชันที่ประหยัดพลังงานของที่นี่แน่นอนครับ